ถวายอาหารพระเสียก่อนค่อยทำพิธี ไถ่ชีวิตโค จะได้ พร้อมเพรียงกัน มีท่านผู้ใจบุญมาไถ่ชีวิตโคกันก็จะได้ทำพิธี บวชหนักอีกหลายคน ได้สร้างบุญมากมาย พากันดูดีๆนะพระเราชีเราพิจารณาปฏิสังขาโย รู้ใจของเราใจของเราเกิดความอยากเกิดความยินดียินร้ายเราก็รู้จักดับรู้จักหยุด หยุดไม่ได้เราก็พยายามไม่ทำตามจนเขาหยุดเอง เราจะได้ รู้ตัวตั้งแต่ตื่นขึ้นมารู้ใจตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ไม่ใช่ว่าจะไปฝึกเวลาโน่นเวลานี่ ฝึกทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออกจนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ในการทำความเข้าใจ ตื่นขึ้นมาสติตั้งมั่นใจปกติสติปัญญาพากายไป ใจรับรู้ไม่ใช่ให้ใจไป พากายไปไม่ให้ขันธ์ห้าพากายไป ตื่นขึ้นมาก็ใจนิ่ง ธรรมชาติของใจเขาหลงมานานเขาเกิดมานาน หลงความคิดมานานหลงเกิดมานานหลงปรุงแต่งมานานเขาก็จะเกิดก่อนเป็นตัวบงการ เราก็ต้องดูต้องฝึก อายุน้อยๆร่างกายน้อยๆกำลังพัฒนาต้องการอาหารการอยู่การกิน ใจจะปรุงแต่งความอยากได้เร็วได้ไว เพราะว่ากายก็ต้องการอาหารใจก็ เกิดความอยากอันโน้นก็อยากอันนี้ก็อยาก อยากหมด อยากมีอยากเป็นอยากไปอยากมาอยากร่ำอยากรวย อยากทุกเรื่อง ในชีวิต เราก็พยายามดับความอยากเสีย ดับความอยากแล้วก็ค่อยเอาค่อยมีค่อยเป็นด้วยปัญญา เอามากเอาน้อยมีมากมีน้อยมีด้วยปัญญารับประทานด้วยสติด้วยปัญญา กายของเราก็ต้องอาหารต้องการอาหารการอยู่การกิน เมื่อวานนี้ก็ได้พากันไปเทพระไปหล่อพระกันเยอะมากมาย ญาติโยมก็พากันไปวันนี้ก็ยังมีหล่ออีกอยู่มีเทอีกอยู่ จะเทเยอะกว่าเมื่อวาน มีใครมีโอกาส ก็พากันไปหล่อพระไปเทพระที่บ้านหนองกลอยองค์หลวงปู่ใหญ่ ใหญ่เท่าองค์กังป่ารุ่นเดียวกัน เทลานกว้าง 60 คูณ 60 ตารางเมตร กะว่าจะได้ฉลองอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุช่วง วันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษา ให้ทัน ส่วนวันพรุ่งนี้ ญาติโยมท่านใดมีโอกาสอยากจะไปร่วมอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่ปักธงชัย ก็ขอเชิญกันนะก็ขอเชิญ จะออกเดินทาง ประมาณเที่ยงออกจากวัดเราเช้าแล้วก็จะไปที่หนองกลอยเสียก่อน เราออกจากหนองกลอยเที่ยงก็จะไปปักธงชัยถึงที่โน่นก็ประมาณ 4 โมง 5 โมง วันที่ 13 วันวิสาขบูชาก็จะได้ทำพิธีใหญ่ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นปิดขึ้นบรรจุ ที่เกศองค์หลวงปู่ใหญ่ ใครมีโอกาสญาติโยมมีโอกาสก็ไปร่วมกันไปช่วยกันอนุโมทนาสาธุ ก็จะได้มีความสุขกัน ที่วัดของเราส่วนหนึ่งก็ช่วยกันเทเสา จะทำศาลาวิหารน้อย ครอบ องค์พระพุทธรูปปางหนักปก เมื่อวานนี้ก็ช่วยกันเทได้ต้นหนึ่ง วันนี้ก็กะว่าจะเทอีกสัก3 ต้น ช่วยกันเทพระเหล่าชีเหล่า ญาติโยม ส่วนหนึ่งก็จะไปหล่อไปเทพระที่หนองกลอย ทางโน้นช่างก็เยอะอยู่ ญาติโยมก็ไปช่วยกันเยอะ ญาติโยมได้ยินข่าวได้ทราบข่าวก็ไปช่วยกันเยอะเห็นแล้วก็ภูมิใจ นี่โอกาสได้ทำได้สร้างเอาไว้ ไม่ใช่ว่าจะทำขึ้นมาง่ายๆนี่โอกาสอานิสงส์บุญกุศลหล่อหลอมรวมกัน การกระทำของพวกเราก็ถึงพร้อมฝากเอาไว้ในแผ่นดินฝากเอาไว้ในใจของเรา วันนี้ก็เทเยอะเทประมาณ10 กว่าคิว ที่หนองกลอยเทกีบบัว แล้วก็เทองค์พระเมื่อวานนี้ได้เทตั้งแต่องค์พระกีบบัวไม่ได้เทเพราะว่าโดนพายุเข้าก่อนเมื่อวันก่อน โดนพายุทั้งฝนทั้งลม ก็แบบไม่ได้ ก็เลย เลื่อนมาวันนี้ ก็เลยได้เทร่วมกัน อีกไม่นานก็จะเสร็จเดี๋ยวนี้เทถึงเกือบจะถึงหน้าอก ขององค์พระ ใครทันก็ทันใครไม่ทันก็เสร็จก่อน เราก็ได้ไปอนุโมทนาสาธุร่วมกัน ส่วนวัดเราวันนี้ก็มีการบวชนาคหลายคนหลายท่าน 4-5 คนมั้ง แล้วก็มีท่านผู้ใจบุญ ให้ชีวิตโคแม่ลูกหนึ่งคู่ ของคุณโยมของคุณโยมแม่ของโยมจิตหรือว่าโยมโก ท่านก็ใจบุญสุนทานไถ่ไปหลายคู่ วันนี้ท่านมาบวชลูกชายก็เลยขอไถ่อีกสักคู่หนึ่ง ก็จะได้เป็นการยืดอายุ ของสัตว์ ดีนักแทบไม่พอกันเลยพระเราก็เยอะชีเราก็เยอะ ได้มาฝึกความขยันหมั่นเพียรความรับผิดชอบ อันนี้เป็นการสร้างสะสมบารมี อายุโตขึ้นกำลังสติปัญญาแก่กล้าขึ้น ก็จะเดินปัญญาขั้นสูง ปัญญาขั้นสูงหมายถึงการแยกรูปแยกนามการละกิเลสออกให้หมดจด ออกจากจิตจากใจของเรา ถ้าไม่ถึงเวลามันก็ยากที่จะเข้าใจ เราสร้างสะสมอานิสงส์สร้างสะสมบุญบารมีความเสียสละการกระทำของเรา ให้ถึงพร้อม การสร้างประโยชน์สร้างอานิสงส์สร้างประโยชน์ประโยชน์ไกลประโยชน์ไกลประหยัดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ประโยชน์ในปัจจุบัน ทำประโยชน์อานิสงส์ตรงนี้ให้ดี อนาคตก็จะออกมาดีไม่เห็นแก่ตัว ถ้าไม่มีความเสียสละก็ทำไม่ได้ เรามีความเสียสละขัดเกลาตัวเราอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้น ทุกเรื่อง ทำความเข้าใจให้ถูกต้องดำเนินชีวิต ให้อยู่ดีมีความสุขถึงเวลาก็จะ หมดลมหายใจ ช่วงที่ยังไม่ถึงเวลาเราก็พยายามยังประโยชน์ให้เต็มที่ ถึงเวลาความเสื่อมความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย อันนี้มีกันทุกคนเราเดินเข้าไปหาตรงนี้อยู่ตลอดเวลา ถ้ายังไม่ถึงเวลาเราก็พยายามสร้างประโยชน์สร้างอานิสงส์ให้เกิดขึ้นเต็มเปี่ยม เขาจะเปิดโรงเรียนวันไหนนะ เด็กๆนักเรียนสามเณรเราก็จะได้ศึกไปโรงเรียนก็หลายคน ทั้งชีน้อยทั้งสามเณร ปิดเทอมปิดโรงเรียนก็พากันมาบวชมาได้ช่วยกันทำโน้นบ้างทำนี้บ้าง มาสร้างความขยันหมั่นเพียรให้มีให้เกิดขึ้น ในใจของตัวเราเอง เรียนตัวเราศึกษาตัวเรา ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นที่ใจของเรา ประโยชน์ภายนอกเราก็ทำ เราก็สร้างให้มีให้เกิดขึ้น ไม่ปล่อยปละละเลยพระเราก็เหมือนกัน ขยันหมั่นเพียร ช่วยกันหลวงปู่หลวงตาที่มาบวชก็ช่วยกัน ว่างๆช่วยกัน หลวงปู่หลวงตาว่างๆได้มีดคนละอัน ไปเฉาะ เปลือกกระเดาช้างต้นไม้กระเดาช้างที่ตัดออกให้หน่อยนะ อยู่ที่กุฏหลวงตาชัยกุฏท่านเจ้าอาวาส ห้ามเอาไปเผาถ่านไม้กระเดาช้างจะเอามาทำขาเก้าอี้ สับเปลือกออก ให้เหลือแต่แกน เจาะเปลือกออกแล้วก็กองไว้ในร่ม เวลา งานอันอื่นหมดจดแล้วก็จะได้ทำเก้าอี้ ไว้แต่ละจุดแต่ละมุม ได้นั่งกันเดินเหนื่อยมาก็ได้นั่ง ไม่ได้ลำบาก ไปมุมไหนก็จะได้นั่ง จะได้มีความสุข ยังเหลือขาดอยู่สิ่งเดียวที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ ก็คือเรื่องน้ำ กำลังดำเนินอยู่ กำลังให้ทางการทางนายท่านนายกอบต.ท่านดำเนินเรื่องขอไปทางชลประทาน ถ้าทางโน้นอนุมัติมาก็จะได้ดำเนิน เดินท่อเดินอะไร เข้ามายังบ่อ ใช้เครื่องสูบ มายังบ่อ ไม่ได้ขัดสนยังรอการดำเนินอยู่ พี่น้องเราก็จะได้ช่วยกัน ทำคงไม่เหลือวิสัยความเดือดร้อนของชาวบ้าน ทางการก็ คอยช่วยเหลืออยู่เพียงแค่ได้ยินข่าวทราบข่าวก็ช่วยกันทุกฝ่าย เราก็ช่วยเหลือตัวเองมาตั้ง20 กว่าปี แหล่งน้ำไม่มีเราก็ขุดบ่อ นำน้ำจากลำรางสาธารณะน้ำหลากมาถึงได้เข้า ท่านปีไหนน้ำไม่หลากก็ไม่ได้เข้าบางทีน้ำหลากมาถ้าไม่เยอะจริงก็ไม่ได้เข้า ปีไหนน้ำแล้งก็ยิ่งลำบากใหญ่ เดี๋ยวนี้น้ำก็ไม่ได้เข้าปีกานี้ก็สูบเข้า สูบได้ 3-4 วันน้ำก็หมด ก็เลยต้องอาศัยแหล่งน้ำจากกรมชล ขอความอนุเคราะห์อนุญาตแล้วก็ดำเนิน พี่น้องของเราก็จะได้ช่วยกัน ในวันข้างหน้าก็จะไม่ได้ลำบากเพราะว่าชุมชนก็เกิดขึ้นเยอะ ก็มาใช้น้ำอยู่ในนี้ ตั้งแต่ก่อนก็ทั้งทางโรงเรียน หมู่บ้านบ้านพักโรงงานต่างๆก็ได้มาอาศัย ทางโรงเรียนหลวงพ่อก็ได้ไปทำน้ำประปาให้ น้ำประปาแยกให้ใช้ที่เบาะโรงเรียน ก็เลย ไม่ได้ลำบากตรงนี้ ส่วนทางชาวบ้านก็ ลำบากอยู่ สำหรับในวัดจริงๆแล้วก็ ถ้าไม่ได้ใช้ส่วนรวมก็คงจะ ไม่ได้ลำบาก อันนี้ใช้ส่วนรวมน้ำบ่อใหญ่ก็ไม่พอ ก็ต้องหาแหล่งน้ำมาเพิ่มมาเสริม ในวันข้างหน้ากับพี่น้องเราก็จะไม่ได้ลำบาก ส่วนญาติโยมท่านใดจะไป หล่อพระที่บ้านน้องกลอยก็ไปกันได้นะวันนี้ก็เทกันเยอะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาช่วยกันมาร่วมกัน ส่วนที่วัดเราส่วนหนึ่งพระเราก็ไปทางโน้น ชีเราก็ไปทางโน้น ส่วนหนึ่งก็พากันเทเสา จะทำวิหาร ก็หลังไม่ใหญ่หลังย่อมย่อม วิหารสี่ต้น เอาไว้ที่พระปางนาคปก จะได้ให้ความร่มรื่นร่มเย็น มีที่พักขึ้นอีกจุด แล้วก็ต่อวิหารพระยก ให้ได้ร่มเงาลมเย็นแดดส่องไม่ถึง เราก็จะได้มีความสุขทางใกล้ทางไกลก็พากันมาเข้ามาข้างใน จะได้มา วันนี้จะได้บวชนาคกันบวชนาคบวชพระกันหลายรูป เรามาศึกษาตัวเรามาวิเคราะห์ตัวเราหาโอกาสมาศึกษาชีวิตของเราอย่าไปเกียจคร้าน ความเกียจคร้านเขาครอบงำอยู่ที่ไหนก็ ไม่เจริญ เราจงเป็นคนขยัน ขยันหมั่นเพียรในการขัดเกลากิเลสขยันหมั่นเพียรในการยังสมมุติให้ถูกต้อง ยังสมมุติให้ดีมีความสุข จากความไม่มีเราก็สร้างให้มีอยากมีแล้วเราก็ดูแลรักษา จากใจที่ ละ มีความอยากความโลภความโกรธเราก็พยายามขัดเกลา จะเอาจะมีก็เป็นเรื่องของปัญญา คนเราเกิดมาก็มีบุญอยู่ระดับหนึ่ง ถึงได้เกิดมา เราก็ไล่เรียงลงไปเรื่อยๆ เราเกิดมา มีอะไรบ้างในกายของเราในชีวิตของเรา นี่อันนี้ยังมีความหลงอยู่ในระดับหนึ่ง ถ้าไม่เกิดก็ไม่หลงหลงเกิด เกิดแต่เกิดในภพของมนุษย์ ทีนี้เราก็มาจัดการเสีย มาละความหลงมาทำความเข้าใจด้วยสติด้วยปัญญามาคลายความหลงมาละกิเลสมาดับความเกิด มองเห็นให้ชัดเจน แล้วก็ดำเนินชีวิตให้ถูกต้องไม่ต้องไปทุกข์ กายนี่มันก้อนทุกข์ แต่ก่อนวัดของเรานี่ก็ลำบาก หาใครจะเข้าวัดนี่ก็ทั้งยากไม่มีใครอยากจะเข้า เพราะว่ามันหนักกลัว มีตั้งแต่ ป่ารกป่าน้ำกองกระดูกนี่เต็มทุกที่ ทั้งเผาทั้งฝังเต็มเกลื่อน ทุกวันนี้กลายเป็นสวนซะแล้วกลายเป็น แหล่งบุญอานิสงส์บุญ ที่ทุกคนต้องได้มาทั้งใกล้ทั้งไกล อานิสงส์บุญอยู่ที่ไหนเหล่ามนุษย์เหล่าเทวดาย่อมจะหลั่งไหลมาก็เป็นธรรมชาติเป็นธรรมดา หลังจาก เรื่องภัตตาหาร พิจารณากะประมาณในการขบฉันของเราเสร็จบริบูรณ์ก็จะได้พากันทำถ่ายชีวิตโค ญาติโยมท่านใดอยากจะร่วมก็ขอเชิญได้นะ ก็ขอเชิญได้ เอาไอ้น้ำอบน้ำหอม เอาไว้หยาดน้ำขยับขยื่นไปตั้งไว้ตรงกลางก็ได้ตั้งไว้ตรงกลางญาติโยมท่านใดอยากจะมาร่วมก็มาร่วมกัน จะได้ทำพิธีไถ่ชีวิตโคยืดอายุยืดอายุแล้วก็จะได้ ให้ญาติโยมไปเลี้ยงต่ออายุเขา ให้ยืนยาว บางทีก็ การได้เกิดมานี่ก็ยากเกิดมาในเป็นสัตว์เดรัจฉาน พบมนุษย์พบภูมิของมนุษย์แล้วก็เราก็มองเห็นภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานแล้วก็มองเห็น นรกมีสวรรค์มี วันนี้มีวันพรุ่งนี้มี ไถ่ชีวิตโคกระบือ ของคุณแม่ หุ่ยจวงตันทเสถียรและครอบครัว แม่ชื่อสบายใจ ลูกชื่อหายห่วง ได้บวชลูกด้วยลูกชายด้วยได้ไถ่ชีวิตโคด้วยลูกบอกว่าไม่ต้องห่วงบอกว่างั้น ให้หายให้สบายใจ ได้มีโอกาสก็ได้มาร่วมกัน ลูกชายก็ใจบุญสุนทาน อานิสงส์ของพ่อแม่พาใจบุญสุนทาน ทำบุญให้กับประเทศชาติมากมายไม่ใช่ว่าจะอยู่ที่วัดเรา อย่างเดียว ทำบุญกว้างขวางมากมายกับประโยชน์ต่อส่วนรวมภายในประเทศด้วยนอกประเทศก็ยังทำนี่แหละได้มีโอกาสได้มาสร้างบุญสร้างอานิสงส์กัน การประพฤติปฏิบัติขัดเกลากิเลสก็ดำเนินมาตลอด ออกบวชมีเวลาก็ออกบวชมาศึกษามาบำเพ็ญ แล้วก็ไปช่วยชาติบ้านเมือง อย่างทรัพย์ภายในให้เต็มเปี่ยมเสียก่อนก็ล้นออกไปสู่ ภายนอก ก็ได้เกิดประโยชน์กันมากมาย จนกว่าจะเดินถึงจุดหมายปลายทางก็คือความสะอาดความบริสุทธิ์ความหลุดพ้น เราก็ดำเนินกัน อันนี้ก็ขึ้นด้วยแรงบุญแรงกุศล บุคคลใดที่ฝักใฝ่สนใจสร้างบุญบารมีมาแล้วก็พยายามสร้างเสริมเติมแต่งให้เต็ม จนกว่าจะถึงจุดหมายคือความสะอาดความบริสุทธิ์ความหลุดพ้น ถ้าเราดำเนินอยู่เราก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกันสักวันหนึ่ง ไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็ว ไม่ถึง ภายในภพนี้ก็จะไปต่อเอาภพหน้าเพราะอานุภาพแห่งบุญ เราได้สร้างได้ทำเอาไว้ไม่สูญหายไปไหนและลึกนึกถึงเมื่อไหร่ก็มองเห็น ถ้าคนเราไม่เคยสร้างไม่เคยทำ จะระลึกนึกถึงอย่างไรก็ไม่เห็น ถ้าเราเคยสร้างเคยทำถึงเราไม่ระลึกนึกถึง ก็เกิดปรากฏการณ์อุคนิมิตปรากฏให้เราเห็น ถ้าเราเคยได้สร้างบุญ กุศลเอาไว้ เวลาจะหมดลมหายใจ อานิสงส์แห่งบุญก็จะมาปรากฏ ก็ไปสู่สุคติ ถึงเวลาแล้วก็ไปสร้างสารต่อเป็นข้าวพกข้าวห่อดำเนินไปในทางที่ถูกที่ต้องไม่ได้ลำบาก บางคนบางท่านไม่เคยสร้างเอาไว้ จะระลึกนึกถึงอย่างไรก็มองไม่เห็นระลึกไม่ได้เพราะไม่เคยทำรีบสร้างรีบทำเอาไว้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาสำรวจตัวเราแก้ไขตัวเราบุญสมมุติเราก็ทำภายนอกเราก็ทำอย่าไปผลัดวันประกันพรุ่งเสียดายเวลาตั้งแต่คิดดีทำดีการกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อม สมมุติภายนอกวัตถุทานเราก็ทำเราอยู่เนื่องด้วยสมมุติกลายเป็นก้อนสมมุติ อะไรที่จะเป็นประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ล้นเหลือออกไปสู่หมู่สู่คณะสู่สังคม จนจัดระบบระเบียบ ทั้งภายนอกภายในระบบของกายของวาจาของใจของความคิดของอารมณ์ จนกระทั่งถึงตัวใจตัววิญญาณในกายของเรา ก็จะไล่เรียงลงไปเรื่อยๆทุกคนก็มีบุญถึงได้มาอยู่ร่วมกันเคยสร้างบุญมาด้วยกันไม่อย่างนั้นก็ไม่ได้มาอยู่ร่วมกัน อะไรที่ไม่ดีเราก็รีบแก้ไขให้ดีเสีย ก็แก้ไขเรานั่นแหละสนามรบก็อยู่ที่เรา รบกับใครก็รบกับกิเลสของเรานั่นแหละ รบกับทิฏฐิมานะรบกับความหลงของเรานั่นแหละเราจะเอาอะไรไปรบ เราก็เจริญสติเข้าไปวิเคราะห์ชี้เหตุชี้ผล สร้างบารมีสร้างตบะ ใจเกิดความโลภก็พยายามละความโลภด้วยการเอาให้ด้วยการออกด้วยการให้ให้อภัยทานอโหสิกรรม ใจเกิดความโกรธเราก็พยายามดับความโกรธให้อภัยทาน ใจเกิดความอยากเราก็พยายามละความตนีเหนียวแน่น อะไรคือสติปัญญา ที่เราสร้างขึ้นมาเขาเรียกว่าธรรมาวุธ ปัญญาวุธ ประหัตประหารกิเลสชี้เหตุชี้ผล ให้ ใจมองเห็นความเป็นจริงใจก็จะไม่ได้เป็นทาสของกิเลส กิเลสเป็นหน้าตาอย่างไรอาการอย่างไรกิเลสหยาบกิเลสละเอียดเขาเกิดอย่างไรเราต้องรู้ให้เท่าทัน แม้แต่ความอยากในอาหารการอยู่การรับประทานการขบการฉันอยากมีอยากเป็นอยากไปอยากมา มีหมดอยู่ในกายในใจของเราแต่กำลังสติปัญญาของเราเร็วไวรู้เห็นเขาก็จะมองเห็นความเป็นจริง นั่นแหละเราจะได้ฟังธรรมอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ใจเป็นบุญมาตั้งนานใจเป็นธรรมมาตั้งนานแต่ยังดับความเกิดไม่ได้เราต้องพยายามมาหยุดความเกิด หนุนกำลังสติปัญญาไปเกิดแทน คนไทยเกิดมาก็มีบุญ มีวาสนา เกิดมาในประเทศชาติที่อุดมสมบูรณ์มีความสุข มีความเพียบพร้อมแต่เสียอย่างเดียว ไปทะเลาะเบาะแว้งกันไม่หยุด ถ้าไม่หลงก็ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่เอาธรรมของพระพุทธองค์ไปใช้ความเสียสละพรหมวิหารความเมตตาแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราผิดพลาดแก้ไขใหม่ อันนี้ไม่ได้จะไปฆ่ากันตีกันทะเลาะเบาะแว้งกัน ภัยภายนอกไม่มี มีแต่จะภัย ฆ่ากันเองตีกันเอง กิเลสมันบงการ ความโลภความทะเยอทะยานอยากความบ้า ความโกรธบ้าอำนาจบ้าทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ไปทะเลาะเบาะแว้งกันกินข้าวอิ่มแล้วก็ไปตีกันบางทีก็หัวร้างข้างแตกบางทีก็ตาย ตายไปเยอะ โยนระเบิดข้อห้ามพันกัน สนามรบอยู่ภายในเราแท้ๆไม่ยอมรบไม่ชนะตัวเองจะไปชนะละลานคนโน้นคนนี้ เสียเที่ยวที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เสียเวลา กิเลสภายในของเรามันเป็นหน้าตาอาการอย่างไรมันเกิดอย่างไร แม้แต่เรื่องบุญนี่ก็ยังเป็นกิเลสนะกิเลสที่ดีเป็นกุศล ท่านให้ถ้าตราบใดที่ใจยังปล่อยยังละวางไม่ได้ก็ให้ ยึด ในการสร้างคุณงามความดีเป็นข้าวพกข้าวห่อ เดินทางของชีวิต ไม่ฆ่ากันมันก็จะตายอยู่แล้วไม่รู้ไปฆ่ากันทำไม สนามรบอยู่ในกายของเราตื่นขึ้นมาดูใจของเราสะอาดปกติหรือว่าใจของเราเกิดกิเลส มีความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจของเราได้อย่างไรใจของเราเกิดความอยากทักกี่เที่ยว ตาทำหน้าที่อย่างไรจมูกทำหน้าที่อย่างไร กายทำหน้าที่อย่างไร ภาษาธรรมภาษาโลกเป็นยังไง ต้องศึกษาให้ละเอียด ได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำยังจะไป ตบตีกันกูดีมึงดี กูผิดมึงผิดมันผิดหมดนะมันหลงมาถึงได้เกิด ถ้าไม่หลงไม่เกิด มาจัดการคลายความหลงภายในของเรามองเห็นความเป็นจริง ก็จะมีตั้งแต่ความสงสารเข้าไปทดแทนอะไรไม่ดีก็รีบแก้ไขเสีย อันนี้มีตั้งแต่จะปลุกปั่นระดมกันไปตีกันไปฆ่ากัน เดี๋ยวนี้ก็ อ่านข่าวเห็นข่าวก็จับกลุ่มเป็นก้อนๆกลุ่มโน้นบ้างกลุ่มนี้บ้าง ทั้งยุโยงทั้งส่งเสริมทั้ง ปลุกระดม จิตมันก็ไหลไปตามอำนาจของกิเลส ก็ยิ่งไปก่อนกันใหญ่เป็นกองเพลิงกองใหญ่หมุนกันเป็นก้อนเข้าห้ามหันกันนั่นแหละ วิบากกรรมมันก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น เจอหน้ากันทีไรก็ ห้ามหันกันทุกที วิบากกรรมมันอ่อนล้าอ่อนแรงเมื่อไหร่นะมันถึงจะคลาย ตายกันเป็นฝ่ายๆนะ แทนที่จะละกิเลสดับความเกิด ให้อภัยอโหสิกรรม ผิดพลาดแก้ไขใหม่มาแก้ไขตัวเราเสียก่อนแก้ไขตัวเราหน้าที่ของเราทำหน้าที่ของเราให้ดี เอา ปัญญาของพระพุทธองค์ชี้เหตุชี้ผล เพียงแค่ความเกิดของจิตวิญญาณ ท่านก็ไม่ให้เกิด ให้เกิดด้วยสติเกิดด้วยปัญญาชนะกิเลสภายในของเรา แล้วก็ค่อยแก้ไขสมมุติอะไรไม่ดีเราก็ทำแต่พากันทิ้งหมด สติก็ไม่รู้จักการเจริญเข้าไปควบคุมใจ แต่การทำบุญให้ทานนี่มีอยู่ การทำบุญให้ทานนี่มีอยู่ หาความถูกต้อง หาความถูกต้องระดับของสมมุติก็มีอยู่ในระดับหนึ่งแต่หลักธรรมแล้วยังเข้าไม่ถึงกันเลย ยังเข้าไม่ถึงกันเลย การเกิดของวิญญาณการเกิดการแยกรูปแยกนามการละกิเลส ลักษณะของใจที่ไม่เกิดเป็นยังไงก็ไม่รู้จัก รู้ตั้งแต่ว่าคิดยังไงทำตามความคิดทำตามอารมณ์เขาเกิดอย่างไรต้นเหตุเกิดอยู่ที่ไหนไม่เคยสนใจ นั่นก็เลยห่างไกล ห่างไกล ใจที่จะถึงจุดหมายคือความสะอาดความบริสุทธิ์ แถมไม่สนใจเสียด้วย สนใจตั้งแต่ว่าอยากทำบุญแค่นั้น ที่โน่นที่นี่ ไม่ยอมเข้าตั้งแต่วัดยอมเข้าตั้งแต่วัดภายนอกวัดภายในไม่ยอมเข้า ตื่นขึ้นมาเราก็ต้องดูใจสติปัญญาพากายไปให้ใจรับรู้เป็นตัวสั่งการสั่งงาน ใจต้องนิ่งอย่างเดียวใจต้องคลายความหลงละกิเลสดับความเกิดให้หมดจด สติปัญญาเร็วไว สติปัญญาสมาธิ ใจที่ปราศจาก ขันธ์ห้าใจที่ปราศจากการเกิดใจที่ไม่มีกิเลส เขาก็นิ่งเขาก็สงบสติปัญญาเขาก็จะรักษาเรา เราไม่รักษายากเลย ใหม่ๆเราก็ต้องสร้างต้องทำให้มีให้เกิดขึ้น แต่ละวันแต่ละวันญาติโยมก็มาเที่ยวมาชมแหล่งบุญอยู่ที่ไหน เรามนุษย์เราเทวดาย่อมจะหลั่งไหลมาเป็นธรรมดา วันนี้มีโอกาสที่น้องกลอยก็ได้เทพระเทเยอะกว่าเมื่อวานนี้อีก ญาติโยมก็มีโอกาสก็ไปกันนะส่วนที่วัดเราก็ช่วยกันหล่อเสาเทเสาวิหาร พระนาคปกจะได้ความลมรื่นลมเย็น งานเยอะ งานภายในทั้งงานภายในงานภายนอก เราก็ช่วยกันทำก็จะได้เกิดประโยชน์ อานิสงส์มากมาย แล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสได้บวชนาคอีกด้วย บวชนาคหลายคน ก่อนที่จะบวชเป็นพระ แล้วก็ได้ไถ่ชีวิตโค ผู้เฒ่าผู้แก่พาไหว้พระ จะได้ไถ่ชีวิตโค